โอ้ยเหนื่อยไปเดินข้ามมาถึงนี่ครับรู รูขึ้นตามถนนเลยครับผมเนี่ยครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่ฮะผมดักไว้สองหลังมีฝั่งฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวดูทีละฝั่งเลยนะครับผม ฮะ ตากล้องมาทางนี้ตากล้องมานี้นี่ครับหมายผมผมลองดูด้วย นี่ผมว่ามันแปลกๆครับผมนี่ตากล้องฮะกลับผมหายครับผมครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับผมเห็นสายนี่ครับ นี่ครับผม ฮะ ไหนไหนเอ้า โอ้อยู่นี่อยู่นี่ครับผมอ่านี่ครับท่านผู้ชมอ่ะ อ่า นี่ครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมเก็บไม้นะ อ่า เดี๋ยวอีกฝั่งอีกฝั่งนึงครับ อืม แมลงก็เข้าเข้าจะเข้าป่า เดี๋ยวอีกฝั่งนะ อีกฝั่งนึงอ้าวหลังนี้หลังนี้กระโดดท่านผู้ชมครับมาดูดูดูครับผมดูครับอ่านี่ครับ อ่าสองตัวคู่เลยครับผมอ่า อย่างนี้เจ๋วเจ๋วเจ๋วนี่ครับผมรูมันขุดรูครับ อ่า นี่ครับผม ไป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 เอาหนูไปใส่กันครับ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมแล้วก็สวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะครับผม วันนี้ตอนประมาณตีสี่ครับผม โอ้ยหนาว วันนี้ผมพามาดูหนูนะฮะอันนี้ผมดูมานะฮะผมดูมา สักประมาณเท่าไหร่ เจ็ดหลังแล้วครับผม นี่เดี๋ยวเรามาดูหลังนี้ฮะ ผมว่ามันแปลกๆครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะครับ <coughs> นี่ครับผม ได้ยินเสียงครับผมมันมันดังแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ฮะนี่นี่ครับผมนี่เมื่อกี้มันดิ้นคุกคุกคุกนี่นี่หวั่นเลยนี่ครับผมหนู หนูครับผม อ่า นี่ฮะนี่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  วันนี้หนูท้องขาวผมกัดนี่ครับผมขาดเลยครับผมเนี่ยดูฮะเชือกผูกกับผมแล้วครับเนี่ย โอ้โห เกือบลากเข้ารูไปแล้วครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวฮะ อยู่ตรงไหนเลย นี่ครับผม มาแล้วมาแล้วนี่ครับ เออ นี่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  ก็ติดหางเข้าข้างหลังครับผม นี่ฮะ หนูขาวเยอะครับผม อ่า เนี่ย จะทำอีท่าไหนมันเนี่ย เออตรงนี้เป็นรูนี่นะฮะเป็นรูหนูพุกนะครับผมแต่หนูทองขาว มานี่เฉยเลยครับผม ฮะเหมือนกันครับยังไงก็หนูครับผม หนูทองขาวหนูนะหนูนาเหมือนกันนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอจัดการมาก่อนฮะเดี๋ยวผมขอหยุดกล้องฮะ นี่ครับผม ผมจัดการไปเรียบร้อยแล้วฮะ หนูท้องขาวครับผม ตัวแรกครับผมแต้มแรก <laughs> โอ้ เดี๋ยวมา แปดหลังนี้แล้วครับผมไปครับผม เราดูหลังต่อไปฮะ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับผม คือยักษ์ครับ โอ้เลยครับผม มันห่างครับผมที่ผมดักเนี่ยครับ เพราะว่ามันเป็นนาที่ว่าเกี่ยวแล้วครับผม มันก็ มีที่บ้างมีที่บ้างครับ ดักนี่โดดไปโดดมาเลยครับผม แต่ดักแต่เฉพาะมีตรงที่มีรอยครับผม ก็เลยจะค่อนข้างห่างฮะ โดดบ้างไม่โดดบ้าง ดูหลังนี้ครับผม เป็นยังไงเอ่ย หลังนี้หลังนี้หมายอยู่นี่ครับ เอออากาศเย็นครับผม เป็นยังไงเป็นยังไง ยังไง อยู่เหมือนเดิมครับผม อ่า อยู่หลังนึงอยู่นู้นเลยครับผม อ่าเดี๋ยวผมขอหยุดคลิปก่อนนะครับผม เอาไปใกล้ๆแล้วผมถ่ายให้ดูอีกทีครับค่อนข้างไกลก็ สองสามนานเลยครับ อันนี้วันนี้ตอนนี้ผมข้ามมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างครับผม นี่ครับผม โอ้ยเหนื่อยไปเดินข้ามมาถึงนี่ครับรู รูขึ้นตามถนนเลยครับผมเนี่ยครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับผมดักไว้สองหลังมีฝั่งฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวดูทีละฝั่งเลยนะครับผม ฮะ ตากล้องมาทางนี้ตากล้องมานี้นี่ครับหมายผมผมลองดูด้วย นี่ผมว่ามันแปลกๆครับผมนี่ตากล้องฮะกลับผมหายครับผมครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับผมเห็นสายนี่ครับ นี่ครับผม ฮะ ไหนไหนเอ้า โอ้อยู่นี่อยู่นี่ครับผมอ่านี่ครับท่านผู้ชมอ่ะ อ่า นี่ครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมเก็บไม้แล้ว อ่า เดี๋ยวอีกฝั่งอีกฝั่งนึงครับ อืม แมลงก็เข้าชอบจะเข้าป่า เดี๋ยวอีกฝั่ง อีกฝั่งนึงอ้าวหลังนี้หลังนี้กระโดดท่านผู้ชมครับมาดูดูดูครับผมดูครับอ่านี่ครับ อ่าสองตัวคู่เลยครับผมอ่า อย่างนี้เจ๋วเจ๋วเจ๋วนี่ครับผมรูมันขุดรูครับ อ่า นี่ครับผม ไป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 เอาหนูไปใส่ก่อนครับ อ่า ไปกันเลยครับ ดูกันไปเลยครับ ตอนนี้เวลาก็ บีบผมแล้วครับผมอ่านี่ครับผม อ่าสองตัวคู่เลยนะครับผม อ่า ต้องได้อย่างนี้ผม ต้องได้อย่างนี้ต้องได้อย่างนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วสองตัวคู่เลยครับผม ไปครับ มาครับผม ตากล้องเดินมาเลยครับผม เดินมาดูเลยครับผม เผลอแป๊บเดียวเกือบชั่วโมงแล้วครับผม ต้องรีบแล้วครับ งั้นเดี๋ยวไม่ทันครับ เดี๋ยวผมไปดูหลังในกันนะฮะ แต่ก็เดินดีตกนานนะ หลังนี้เป็นยังไงเอ่ยอ่ะยังไม่ถึงนู่นฮะ หลังนี้เป็นไงเอ่ยหลังนี้หลังนี้ไม่โดนนะผม เดี๋ยวผมเก็บเลยนะ อ่า มีรอยขุดนะครับผมแต่ รอยขุดก็ไม่รอยขุดเก่าแล้วรอยขุดรอยขุดใหม่กันนะ รอยขุดหากินเนี่ย ไปครับลงทางไหนดี ลงทางนี้เลยมันอยู่เนี่ยหมายอยู่นี่ครับผม เนี่ยดูรอยขุดรอยขุดใหม่ๆเลยเขาเนี่ยเนี่ย เนี่ยรอยแหวกเมื่อคืนเมื่อคืนเลยเนี่ย ทางไหนเนี่ย นี่กลับอยู่นี่ครับผม นี่ผมก็ผูกไว้อ้าวหลังนี้โดนโดนโดนอ่า หนูเล็กนี่แหละนี่นะเออโดนแล้วนี่ครับผมเนี่ยฮะสิ่งแล้วเนี่ย เขาเดินนะผมว่าเขาเกี่ยวอ่ะ ไม่ใช่สิ่งอะบ่วง บ่วงดักหนูเขาเหมือนกันฮะ เนี่ยผมก็ผูกไว้กับเขาเลยครับเนี่ย <laughs> แต่อันเนี้ยผมว่าเขาเดินเขาเดินมาแล้วมันคงจะเกี่ยวหลุดจากแขนเขาหรืออะไรเขาเนี่ยฮะ นี่ครับผม นี่ อ่ะตากล้องจับไว้ เดี๋ยวเอาให้ลอง เอาไว้ลองใช้กันบ้าง อ่า อันนี้ผมไม่ได้ขโมยเขานะมันเกาะอยู่บนนี่นะ อ่า โดนมาแล้วครับโดนมาแล้วครับโอ้โห โหดูหมด อืม นี่หมดโอ้โห อืม เดี๋ยวมันไม่ใช่อะไรแล้วมันจะกัดผมด้วยนะหมด <laughs> มันจะกัดผมเองนี่แหละครับ ต้องไล่มันออกก่อนนะ เออ เออ ไปครับหลังต่อไปครับผม หลังนี้ อ้าวมันหลังสุดท้ายพอดีที่วะ โอเค เดี๋ยวผมขอหยุดหยุดคลิปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นนะผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีครับ เออผมมาถึงหลังสุดท้ายครับผม ผมจะเดี๋ยวผมจะสรุปหนูให้ดูนะเดี๋ยวเราไปดูหลังสุดท้ายครับ เนี่ย หมายเมื่อวานนะครับผม เมื่อวานนั้นดูตอนสองทุ่มครึ่งนะ หลังสุดท้ายผม เดี๋ยว อ้าว ครับผมอ้าวตากล้องตากล้องมาครับ เอาเอาเอา กลับกระเด็นครับผมกลับหายครับผม อ้าวอ้าวนี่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 เชือกเชือกมานี่นี่ครับผมอ่า โอ้หลังหลังสุดท้ายมีแต้มครับผม นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เออผมเมื่อกี้นี้ผมเอาผมเตรียมผมจะสรุปหนูแล้วนะฮะ ผมกล่าวว่าไม่มีแต้มแล้วครับผมแล้วผมลงมาดูว่าอ่ะตากล้องไปอ่าอ่ะขึ้นไปก่อนฮะตากล้องขึ้นไปก่อนอ่าเดี๋ยวเราสรุปหนูด้วยกันเลยฮะ อ่า หลังสุดท้ายครับผม อ่าหลังสุดท้ายมีแต้มครับผม อ่าเดี๋ยวเราสรุปหนูด้วยกัน เออ อ่าเช้านี้ครับผม เช้านี้เช้านี้ อ่าสาม สี่ หนูท้องขาวอีกตัวนะครับผม หนูท้องขาว โอ้โหผมก็ไม่ได้เก็บกลับดีๆด้วย รีบเพราะผมวันนี้ กลัวจะไม่ทันเวลาครับผมนี่ครับผม อ่า วันนี้ครับผม ห้าตัวครับผมห้าตัวครับผม อ่านี่ นี่ครับอ่า ห้าตัวครับผม อ่า ใช่ไหมเอ่ยแสงได้ไหม อ่า ครับผมฝากขอบคุณ ฝากฝากขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม